คือถ้าถามว่าร้านตาเฮงยายสุขอยู่ตรงไหนนี่คือทุกคนรู้จักค่ะปักหมุดไปตรงนี้ได้เลย
ต้มยำต้มจืดหมูแดงหมูสับปลาเส้นแล้วก็เนื้อก็เป็นสดตับเปื่อยลูกชิ้นแล้วก็เอ็นเนื้อเปื่อยครับ
ลูกค้าถ้าถามหลักๆก็จะเป็นลูกค้าแถวนี้ที่รู้อยู่แล้วว่าเออเป็นร้านเก่าแก่อะค่ะ
ตาเฮงคือพ่อยายสุขคือแม่
ครับยายสุ
มาเช้าๆเนี่ยจะดีค่ะตอนบ่ายๆคนเยอะแล้วรอนานค่ะเต็มคือทุกโต๊ะอะค่ะแล้วเราจะรอนานอะเราก็เกรงใจลูกค้าร้อนนะคะแล้วคนเยอะอีกบางทีเราก็เกรงใจก๋วยเตี๋ยวก็ร้อนเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เยอะ
นานแล้วค่ะคุณยายคุณยายคุณยายเนี่ยอายุเยอะแล้วค่ะเย็นๆเราก็จะไปห่อข้าวต้มที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ยายสุขห่ออยู่ที่บ้านข้าวต้มเนี่ยหมดทุกวันค่ะ
ร้านตาเฮงยายสุขค่ะ
ต้องรีบมา อย่างงั้นเนี่ย ป้ายเนี้ย ไม่เห็น ป้ายนี้ เรียกว่าป้ายนี้
ตาเฮงคือพ่อค่ะ
ครับยายสุขคือแม่ครับ
ยายสุขคือแม่ตาเฮงเพิ่งเสียไปค่ะแต่ยายสุขยังอยู่แปดสิบห้าค่ะ
ต้มยำต้มจืดครับ
อืม
หมูแดงหมูสับปลาเส้นแล้วก็เนื้อก็เป็นสดตับเปื่อยลูกชิ้นแล้วก็เอ็นเนื้อเปื่อยครับ
ลูกค้าถ้าถามหลักๆก็จะเป็นลูกค้าแถวนี้ที่รู้อยู่แล้วว่าเออเป็นร้านเก่าแก่อะค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นคนต่างพื้นที่อย่างพวกพี่เงี้ยก็จะมาแบบตามเพจ ตามเพจอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้หกแล้วใช่ไหม
นานแล้วค่ะคุณยายคุณยายนานมากคือหนูก็มาช่วยอะเนาะพอดีว่าหยุด
ช่วงกลางวันค่ะก็บางทีโต๊ะเราก็ไม่พออะค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่มาจากไหนอะไกลๆมีไหม
มีค่ะบางทีเขาก็ดูในเพจของอยุธยาเขาก็มา บางทีก็โทรมาถามก่อนว่าอยู่ตรงไหน
มาเช้าๆเนี่ยจะดีค่ะเพราะว่าถ้าตอนบ่ายๆนี่คนเยอะแล้วรอนานค่ะ
เออขนาดไหน
เยอะเต็มคือทุกโต๊ะอะค่ะแล้วเราจะรอนานอะเราก็เกรงใจลูกค้า <laughs> ถ้าอย่างนี้คือมีเวลาทานทานไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีกว่าดีกว่าถ้าสักประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงนี่เยอะแล้วค่ะ
อันนี้ยายสุขห่ออยู่ที่บ้านข้าวต้มเนี่ย
อันนี้
ไส้เดียวค่ะไส้กล้วยค่ะ หมดทุกวันค่ะ
คุณยายเนี่ยอายุเยอะแล้วค่ะเย็นๆเราก็จะไปห่อข้าวต้มที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกเดินไม่ค่อยไหวแล้วค่ะ
ทำเองทุกอย่าง
คือถ้าถามว่าร้านตาเฮงยายสุขอยู่ตรงไหนนี่คือทุกคนรู้จักค่ะปักหมุดไปตรงนี้ได้เลย ตั้งอยู่ตรงเอ่อบ้านบ้านเกาะนะคะ หลังเลยสถานีรถไฟมาค่ะ อ่าทางเข้าก็คือจะเห็นว่าจะมีร้านอาหารอยู่ข้างหลังที่ชื่อร้านจ่าทุยเราก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยค่ะ เปิดทุกวันนะคะ จะปิดเฉพาะวันศุกร์ค่ะ เปิดตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ประมาณบ่ายๆบ่ายสองเราก็จะปิดอะค่ะ คือเช้านี่คือเจ็ดโมงเราก็ได้ทานแล้วค่ะ
เจ็ดโมง
ใช่ค่ะเจ็ดโมงมีค่ะมีค่ะก็ก็จะมีเป็น ไลน์ แมน ก็มีค่ะ เราก็รองรับหลาย ๆ ทางค่ะ บางทีก็มาสั่งเพราะว่าบางทีคิวมันยาวเนาะมารออะไรอย่างเงี้ยค่ะเกรงใจเหมือนกัน ก็คือเช้าเปิดเช้าเปิดเช้าๆอย่างเงี้ยค่ะถ้ามาทานเช้าๆเงี้ยจะแบบนั่งสบายไม่อึดอัดโล่งเพราะต้องบอกว่าพอบ่ายๆอากาศมันก็ร้อนด้วยเนาะร้อนนะคะแล้วคนเยอะอีกบางทีเราก็เกรงใจก๋วยเตี๋ยวก็ร้อนเนาะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวร้อนอารมณ์ก็จะร้อนร้านตาเฮงเยสุขค่ะ